สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่าน เช้านี้นะครับผมมาออกกำลังกายตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องในทีมแห่งความสำเร็จของเราทุกคนนะมาทำ Hour of Power ครับทุกท่านนะเช้านี้เดี๋ยวเราจะทำตามคำสอนของโทนี่โรบินส์ผู้ซึ่งเป็นโค้ชระดับโลกสอนให้คนนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จระดับโลกเช่นเดียวกัน วันนี้จะทำกิจกรรม 142 ครับ หายใจเข้า1นะแล้วก็กั้นหายใจไว้ 4 แล้วก็ปล่อยลมหายใจออก 2 ก็คือหายใจเข้านับ 1 แล้วก็กั้นลมหายใจนับ 1 2 3 4 แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกนับ 2 นับ 1 2 สาเหตุที่ทำเพราะเป็นการล้างพิษจากระบบการลมหายใจของเรา คนเรานั้นหายใจสั้นตลอดทั้งวัน ครั้งสุดท้ายที่ท่านหายใจยาวเมื่อไหร่ เราไม่รู้เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำ142 ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วล้างพิษเรียบร้อยแล้ว เติมออกซิเจนให้กับสมองให้กับร่างกายเรียบร้อยให้สดชื่นแล้ว เราก็จะทำ gratitude นะซาบซึ้งบุญคุณในทุกๆ สิ่งทุกอย่างที่เราได้สำนึกคุณ เสร็จแล้วเราก็ออกกำลังกาย incantation นะเป็นการย้ำในเรื่องของจิตใต้สำนึกว่าเรานั้นเนี่ยนะต้องการผลลัพธ์อะไรเราคือใคร เราจะไปที่จุดไหน แล้วก็จบด้วยการนะเดินจงกรมเดินกลับบ้านนะเป็นการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นสัญญาอะไรไว้ รักษาสัญญาแล้วท่านจะเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จพูดอะไรก็ได้สิ่งนั้น See you at the top สวัสดีครับ